LUNA Classic ตอนนี้มีทั้งเผา มีทั้งโปรเจกต์ ฉะนั้นวันนี้ในคลิปนี้จะมาพูดถึงโปรเจกต์ต่างๆ หรือ Road Map นะครับ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับ LUNA Classic มันจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมเรื่องของ LUNA Classic ด้วยกัน เนื่องจาก LUNA Classic นะครับกำลังมีโมเมนต์ที่ดีนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของโปรเจกต์ต่างๆ Road Map นะครับ ที่กำลังจะมา ซึ่ง Road Map เนี่ยจะทำให้ LUNA Classic เนี่ยต้องตัดการพึ่งพาจาก ที เอฟ แอล พอสมควรเลย รวมถึงตัวของการเผานะครับ วันนี้มีการเผาเท่าไหร่นะครับ เราก็จะมีรายการรายงานเพิ่มนะครับ ก็จะมีประมาณหลายข่าวด้วยกัน เอาแหละนะครับ ในวันนี้เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ ว่าข่าวมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปข่าวแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ เรามาข่าวแรกกันก่อนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นข่าวของเดวิดกูชินเตนนะครับ ผู้คลั่งไคล้ชิบะอินุนะครับ วันนี้เขาก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ LUNA Classic อีกแล้วนะครับ ว่า เอ้ย LUNA Classic เนี่ย การลงทุนของ LUNA Classic เนี่ย มันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นนะครับ หัวนมแทบแข็งเลยนะครับ ไปกันเถอะ เราไปลงทุนกันนะ เขาพูดก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ เขาก็อ่าอยู่ในช่วงของการลองผิดลองถูกของ LUNA Classic นะครับ เมื่อหลายวันก่อนดูเหมือนว่าตัวข่าวเนี่ยมีการเขียนนะครับ ว่าเขาถูกหลอกลวงให้เข้ามาลงทุน LUNA Classic นะครับ และเมื่อไหร่ที่ LUNA Classic พุ่งไป เขาจะทำการออกจากประตูทันทีคือขายไปทันทีเลยนะครับ ฉะนั้นเขาบอกเลยนะครับว่า LUNA Classic ก็เปรียบเทียบเสมือนลอตเตอรี่นะครับ กับเก้าอี้ดนตรีนั่นแหละนะครับ สุดท้ายก็มีเก้าอี้ที่ว่างเหลือแค่คนเดียวนะครับ อันนี้เดวิดกูชินเตนเขาก็พูดเอาไว้นะครับว่าเฮ้ยเขาไม่ค่อยปลื้มกับ TERRA เท่าไหร่นะครับ หรือ LUNA เท่าไหร่ แล้วเขาเห็นนะครับว่าราคาของ LUNA Classic เนี่ย มันไม่ได้ดีเท่าไหร่เลย มันยังทรงๆนะครับ แต่วันนี้นะ หลังจากการประชุมการแถลงการนะครับ ของค่าของเฟดเนี่ยนะครับ ก็ราคาของ LUNA Classic เนี่ยที่อยู่ในระหว่างช่วงนั้นก็มีการขึ้นนะครับ มาประมาณที่ สองพันเก้าร้อย สามพัน อีกรอบหนึ่งนะครับ ที่ ศูนย์ สาม ตัว ฉะนั้นเราก็เห็นนะครับว่า LUNA Classic เนี่ยกำลังค่อยๆทะยานขึ้นแหละ แต่เขาก็คงหาจังหวะที่ TERRA อ่อนแอ หาจังหวะที่ดอลลาร์อ่อนแออยู่นะครับ ฉะนั้นเดวิดฮูดินเตนก็เป็นอดีตนะครับ ส สวสสนะของอเมริกานะครับ เขาก็เคย ชิงตำแหน่งนะครับ แล้วก็ก็ ทำการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับที่ผมเห็นว่าเขาเข้ามาลงทุนนะครับ แล้วเขาก็ดูเรื่องของแผนงานของ LUNA หรือ TERRA ต่างๆ ที่เขาจะ ที่จะฟื้นตัวขึ้นมานะครับ เขาก็พูดนะครับ ดักเอาไว้นะครับ เห็นละนะครับว่า เออเขาเนี่ยเป็นตัวสายแบบว่าปั่นตัวยงเลยนะครับ ปั่นลงด้วยนะ แล้วก็ปั่นขึ้นด้วยบางทีนะครับ ฉะนั้น เป็นไปได้นะครับว่าเร็วๆนี้ LUNA Classic อาจจะมีการขึ้นอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ถ้าปีนี้ จบแล้วไม่มีการ REPEG ก็น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดมีการ REPEG เกิดขึ้นก็น่าจะมีอีกสอง wave หลักๆนะครับ ก็ต้องดูกันนะครับว่าจะมีการ REPEG เมื่อไหร่ แต่โปรเจกต์เริ่มมีความชัดเจนแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปดูตัวข่าวอื่นนะครับ ว่ามันมีโปรเจกต์อะไรบ้างที่เราต้องติดตามตัวของ TERRA ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีการรายงานของตัวโปรเจกต์ที่จะสามารถช่วยทำให้ ลดนะครับการพึ่งพาของ Terraform Labs ได้พอสมควรเลยนะครับ จะมีโปรเจกต์เข้ามาอีก โอเคครับ เราก็มารับชมในข่าวที่สองกันก่อนนะครับ เนื่องจากว่า แผนนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม Luna Classic นะครับ จะมีโปรเจกต์ตัวใหม่นะครับ ที่เขาเรียกว่า Luna วี สอง นะครับ ตัวนี้ ก็ยังไม่ได้เปิดเผยนะครับ ว่าจะเป็นโปรเจกต์อะไรนะครับ แต่เชื่อว่าน่าจะมีส่วนนะครับ ที่จะทำให้ Luna Classic เนี่ย หลุดคำคอรหานะครับ ว่าเป็นเหรียญมีม หรือเป็นเหรียญที่ไม่มี utility นะครับ ฉะนั้นเทคโนโลยี Luna วี สอง เนี่ย จะ เสร็จนะครับ เขาเชื่อว่าประมาณกลางปี สองพันยี่สิบสาม ถ้าเกิดให้เร็วที่สุด ฉะนั้นนะครับ เขาก็มีการระบุไว้นะครับ ว่าเทคโนโลยี สอง ตัวนะครับ ที่จะทำให้ ไอเทคโนโลยี Luna วี สอง เนี่ย มันพัฒนามากขึ้นนะครับ นั่นก็คือ Cosmos วี สี่สิบห้าจุดแปด และ Tendermint วี ศูนย์จุดสามสี่ นะครับ ในการ burn ด้วยนะครับ แล้วก็สร้างโปรเจกต์อะไรใหม่นะครับ อันนี้ก็มีการระบุใน คนหนึ่งนะครับ ที่เป็น คนคาดการเอาไว้คือ เอ็ดเวิร์ด คิม ผู้พัฒนาหลักของ Terra Classic นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ระบุไว้ at อี ดี เค สองศูนย์แปด นะครับ วันที่ ยี่สิบ เก้า กันยายน พศสองห้าหกห้า ฉะนั้นทางคุณคิมนะครับ เขาก็มีการ ให้รายละเอียดอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ เกี่ยวกับเรื่องขององค์กรระหว่างองค์กรนะนะครับ ดังนั้นตอนนี้ทาง ที อาร์ หรือ Terra Rebel เนี่ยนะครับ ยังมีการพึ่งพา Terraform Labs อยู่นะครับ แล้วเขาก็พยายามที่จะพัฒนาโปรเจกต์จนทำให้ทาง Luna Classic เนี่ยมันมีความแข็งเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ทำสามารถที่จะทำให้ Luna Classic เนี่ยเป็น Decentralized มากขึ้นนะครับ เขาก็เลยประสานกับคุณเจคอบนะครับ กากีเดียน ผู้พัฒนาของ Cosmos นะ ที่จะมีการปลุกเนาะนะครับ ไอตัวของบล็อกเชนเก่าที่เป็น Cosmos ของของ Luna นะครับ หรือของ TERRA นั่นแหละนะครับ ที่จะเอาโปรเจกต์หลายอย่างเนี่ยกลับมานะครับ ก็เลยทำให้ได้ติดต่อกับคุณกาดิชเคนนะครับ ผู้ช่วยในการเปิด Inter Blockchain Community หรือ ไอ บี ซี นั่นเองนะครับ แล้วก็ระบบนิเวศของ Cosmos ก็จะเป็นตัวช่วยนะครับทำให้โปรเจกต์ของ Luna Classic เนี่ยกลับมานั่นเอง ฉะนั้นช่วงนี้นะครับก็หลายท่านก็รู้สึกแบบว่าพอเวลาฟังคลิปนะจากหลายหลายคนนะครับ หลายหลายช่องนะครับ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมตัวของทาง Luna Classic เนี่ยยังอยู่ในก้ำกึ่งนะครับ ในการตัดสินใจของ Terraform Labs นะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็หลายคนรู้สึกไม่พอใจนะครับ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเป็น Decentralized นะครับ เราก็ต้องบอกเหมือนกันว่า Bitcoin ในระยะแรกๆนะครับ ที่มันเกิดขึ้นมาใหม่มันก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับ มันต้องมาจากศูนย์กลางก่อน แล้วทาง ซี อี โอ เนี่ยค่อยๆผลัดมือออกไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ทำให้ความเป็น Decentralized ของมันเนี่ย มันจะมีโปรเจกต์มีอะไรที่พัฒนาที่จะทำให้ตัวเหรียญเนี่ยมันแข็งขึ้นนะครับ มันจะเริ่มแข็งจากการเป็นชุมชนหรือมีศูนย์กลาง หรือไม่มีศูนย์กลางเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ มันก็ต้องเริ่มจากมีศูนย์กลางก่อนนั่นแหละ อ่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมในข่าวที่สามกัน ข่าวที่สาม ข่าวที่สาม ข่าวที่สามนะครับ ก็จะเป็นข่าวที่เพิ่มเติมจากข่าวที่สองนะครับ อันนี้เขาก็จะมีการระบุนะครับ ผ่าน Twitter ของ Terra Rebel โดยตรงนะครับ อันนี้จะไม่ใช่มาจากคุณคิมนะครับ ที่คอยประสานงานให้ อันนี้เป็นมุมของ Terra Rebel เลยนะครับ เขาต้องการที่จะแยกจาก Terraform Labs แล้วแหละนะครับ รอเพียงแต่แต่ว่าขั้นตอนและเวลา อ่ะ เรามาดูเรื่องของ Road Map กันดีกว่านะครับ ว่าแผนงานของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ เขาบอกว่าเขาจะพยายามฟื้นตัว Luna Classic นะครับ เพียงเวลา หนึ่ง ปี และจะมีแผนงานการฟื้นฟูนะครับสำหรับการฟื้นคืนชีพของ Luna Classic นะครับ ตั้งแต่ไตรมาสที่สองนะครับ ตอนตั้งแต่หลังเดือนพฤษภาปี สองพันยี่สิบสอง ถึง คิว สอง นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม และจะมีการรายงานตามช่วงเวลาด้วยนะครับ และก็พยายามที่จะทำให้ไอ้โปรเจกต์แต่ละอย่างหรือการนำเสนอแต่ละอย่างที่เขาได้นำเสนอไปนะครับ ที่ประสบความสำเร็จเขาก็จะทำให้ ให้ชุมชนนะครับ สามารถที่จะติดตามนั่นเอง ฉะนั้น ไอหลังจาก Luna นะครับที่ทำการล่มสลายนะครับ ก็มีองค์กรที่ก่อตั้งกลุ่มมาใหม่ก็คือ Terra Rebel นะครับ ที่ถ้าเกิดแปลเป็นภาษาไทยก็คือ TERRA กบฏนะครับ คือเขาเนี่ยจะตั้งขึ้นมาเพื่อจะ ไม่ขึ้นกับ Terraform Labs นะครับ แต่ ทาง Terra Rebel เนี่ยเขาก็จะมีการช่วยประสานงานต่างๆนะครับ ในเรื่องของโปรเจกต์ต่างๆ เขาบอกว่าเขาจะมีการเปิดตัวเอกสาร White Paper ด้วยการเปิดตัวเอกสาร White Paper นะครับ กลุ่มแล้วก็มีมาตรการเพิ่มเติมอีกประมาณ แปด มาตรการที่จะดำเนินการก่อนสิ้นปีนี้นะครับ ฉะนั้นมาตรการเหล่านี้คาดว่าจะเริ่มในเร็วๆนี้ และตามกำหนดไว้สำหรับในไตรมาสที่ สาม ปี สองห้าหกห้า ส่วนใหญ่นะครับเกี่ยวข้องกับการอัปเกรดหลาย หลายชุดนะนะครับ ที่เป็นตัวของตัวบล็อกเชนนะ ในระยะเริ่มแรก อย่างไรก็ตามนะครับ สิ่งต่างๆก็เริ่มน่าสนใจมากขึ้นนะ เมื่อเขามีการรายงานความคืบหน้าต่างๆนะครับ โดยทีมต้องการ ในสิ้นปีนี้นะครับ จะมีการทำงานอัลกอริทึมที่สองด้วย ที่จะช่วยเปิดตัว Algorithmic Fungible Token นะครับ หรือ เอ เอฟ ที นั่นเอง ตามข้อมูลแผนงานต่างๆเนี่ย มาตรการรวมถึงการปิดการใช้การแลกเปลี่ยนที่ตลาดด้วยนะครับ ทำให้ เราเห็นไอตัวของ Cosmos นะครับ แล้วก็ Tournament นะครับ ในการอัปเกรด Vanilla นะครับ Cosmos วี ศูนย์จุดสี่ห้าจุดแปด และการอัปเกรดของ Tournament นะครับ วี จุดศูนย์จุดสามสี่ นะครับ ในการอัปเกรด Cross Warps นะครับ วี หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ในการประเมินภาษีการเผานั่นเอง ฉะนั้นการเริ่มทำงานอัลกอริทึม วี สอง นะครับ ที่เป็นตัวของ Luna วี สอง เนี่ยนะครับ ก็จะสร้างความแข็งแกร่งแผนรองของ Algorithmic นะครับ Fungible Token หรือ เอ เอฟ ที นั้น Terra Rebel นะครับ ได้วางแผนตั้งแต่ นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง และจะมีการ พัฒนามากขึ้นนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยการทดสอบการอัปเกรดบล็อกเชน ในการอัปเกรดตัวของบล็อกเชนต่างๆนะครับ เมื่อสิ้นสุดแผนงานณเวลาที่เผยให้เห็นนะครับ แผนการทำงานเรื่องกลไกนะครับ เกี่ยวกับ reward นะ การให้รางวัลใหม่นะครับสำหรับเครือข่ายเพื่อปรับปรุงการ รูปแบบการกระจายอำนาจ นอกจากนี้ระหว่าง คิว หนึ่ง ถึง คิว สอง นะครับ บวกปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ทีมงานนะครับ ก็จะมีแผนการตรึง เอ เอฟ ที และเริ่มสนับสนุน DApp นะครับ ผ่านการอัปเกรดของ Cosworms นะครับ ตัวนี้นะครับ ที่เป็น DApp ตัวนี้นะครับ ที่เขาเรียกว่า Cosworms นะครับ ตัวนี้ ฉะนั้นมาตรการสำหรับ คิว หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสาม ถึง คิว สอง สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ก็จะเป็นพูดโดยรวมเนี่ยถึงการทดสอบความถูกต้องนะครับ และการตรวจสอบความปลอดภัยในการอัปเกรดบล็อกเชนนี้เอง ฉะนั้นการอัปเกรดพวกเชนต่างๆ ก็เขาต้องทำให้มันเสถียรด้วยนะครับ ในตัวของ Luna วี สอง เพื่อรองรับ DApp ด้วยการอัปเกรด Crossworms นะครับ REPEG หรือ Algorithm ตัว เอ เอฟ ที นั่นเอง ในการปรับใช้โมดูล เอ พี เอส นะครับ ในการผลิตและการจัดตั้งการควบคุมเงินทุนใหม่นะครับสำหรับ เอ เอฟ ที ในการค้ำประกัน และบางส่วนก็จะมีการเปิดใช้โมดูลในการแลกเปลี่ยนตลาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ และเริ่มมีกลไกการให้รางวัลเพื่อเพิ่มการกระจายอำนาจของผู้ตรวจสอบเครือข่ายด้วยนะครับ ก็คือเป็นพวกดาวนั่นเองนะครับ ก็คือว่าเขาจะเริ่มมีดาวนะในตัวของ Luna Classic นะครับ เขาก็จะค่อยๆทำเรื่อยๆเนี่ยแหละนะครับ ก็ก็จะมีกลไกต่างๆ ฉะนั้น Terra Rebel นะครับ เขาก็เปิดโครงการบริจาคด้วยนะครับ เพื่อจะทำให้อ่าไม่ต้องพึ่งรายใหญ่มากเกินไปนะครับ ในตัวของในตัวของ Luna Classic ฉะนั้นการบริจาคนะครับ ก็จะถูกส่งไปยังกระเป๋าเงินของ TERRA ด้วยนะครับ ผ่าน Open Collective นะครับ แล้วก็ยินดีนะครับ ที่จะรับการบริจาคเงินเพื่อจะทำให้ให้การ REPEG แล้วก็การที่จะมีโปรเจกต์เนี่ยมีเงินทุนสำรองที่ง่ายขึ้นนะครับ ไม่เป็นอิสระนะครับ ไม่ไม่แบบว่าไปสังกัดอยู่กับวาฬจนทำให้ราคาหรือว่าตัวโปรเจกต์ของ Luna Classic เนี่ยเกิดความเสียหายนะครับ เพียงแต่คนบางคนเป็นผู้กำหนดเท่านั้นเองนะครับ Luna Classic ก็พยายามที่จะทำอย่างนั้น อันนี้นะครับก็เป็นทางองค์กรชื่อ KaJ Labs นะครับ ก็เผา Luna Classic วันนี้ถึงประมาณ สองจุดห้า ล้านล้านนะครับ KJ Labs นะครับ เป็นผู้สร้างหลักของบล็อกเชนที่ชื่อว่า Lithossphere นะครับ แล้วก็ได้ให้คำมั่นสัญญานะครับว่าเงินประมาณ ห้าสิบ ดอลถึงร้อยถึงร้อยล้านเนี่ยนะครับ ดอลลาร์เนี่ย โดยรวมแล้วโทเค็น Luna Classic จำนวน หกจุดหก พันล้านโทเค็น ก็จะมีการเผาทำลายไปแล้วนะครับ แล้วก็ราคาของ Luna Classic ก็ได้ฟื้นขึ้นจากระดับต่ำสุดที่ สองพันห้าร้อย นะครับ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และแตะระดับที่ประมาณ สองพันเก้าร้อย ถึง สามพัน แล้วนะ ตอนนี้นะครับ ที่ ศูนย์ สาม ตัวนะ ที่เป็นเงินดอลลาร์ นั่นก็คือหมายความว่ากำไรมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่เพิ่มขึ้น เมื่อมีการเพิ่ม อ่า ไอตัวของ Terra Classic ลงในแพลตฟอร์มการซื้อขายเงินสกุลดิจิตอลนะครับ หลายแห่ง ฉะนั้น KJ Labs นะครับ ก็เป็นบริษัทที่เป็นหัวใจของเครือข่ายของ Livetopia นะครับ ที่วางแผนจะเผา Luna Classic จำนวน สองจุดห้า ล้านล้าน โดยจะใช้คอลเลกชันของ George Art Finesse เอ็น เอฟ ที นะครับ และมีการเล่นแบบ อ่า Finesse นะ ที่ไม่เหมือนใครด้วย แล้วก็จะมีองค์ประกอบของเกมนะครับ สวมบทบาทกับเกมใน ในแอปพลิเคชันนะครับ ที่สามารถที่จะเล่นได้ฟรีเลย ดังนั้นการคาดการณ์ว่าจะมีความผันผวนของ Terra Classic ทั้งหมดประมาณ หกจุดแปด ล้านล้านนะ รายการด้วยพระด้วยการเผานะครับ รูปแบบ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ Tax Burn นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีคนกายการเผาไหม้อื่นๆ ก็ถือว่าองค์กรนี้เผาค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้น Luna Classic ประมาณ สิบ พันล้านนะครับ ก็ทั้งหมดประมาณ หกจุดหก พันล้านโทเค็นเนี่ย ก็จะถูกเผาทำลายไปแล้วนะครับ ฉะนั้นโดยประมาณ สี่จุดสอง พันล้านก็จะถูกทำลาย ผ่านระบบการเผาไหม้ และอีกประมาณ สองจุดสาม พันล้านก็จะถูกเผาด้วยภาษีนั่นเองนะครับ ก็มีหลายกระดานนะตอนนี้ที่เริ่มแล้วทั้ง eToro MEXC Global นะครับ แล้วก็ทาง Binance นะครับ ก็จะพิเศษหน่อยโอ อ่า เราก็จะมี อ่า KuCoin นะ หลายที่เลยนะครับ เรียกว่าตอนนี้นะครับ Luna Classic มีทั้งการเผาที่เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็มี Road Map ที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ก็เชื่อว่าสิ่งนี้จะทำให้ Luna Classic เนี่ยสามารถเอาชนะ ดอลลาร์ได้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็เรื่องของเงินเฟ้อนั่นเอง เราจะเห็นนะครับว่า Luna Classic กำลังพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เราก็จะมีโปรเจกต์ที่ดีมากขึ้นนะครับ และต่อสู้ได้มากขึ้น ฉะนั้น เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับว่า Luna Classic เนี่ยจะ REPEG เมื่อไหร่เนาะ ถ้า REPEG เมื่อไหร่ โปรเจกต์จะเริ่มมานะครับ และดอลลาร์จะไร้ค่าทันที ตอนนี้นะครับ ราคาของ Luna Classic ก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัว สามพัน นะ ก็มีการตบนะครับ ดอลลาร์ก็จะมีการตบ Luna Classic Luna Classic ก็จะมีการตบดอลลาร์อยู่นะครับ หรือคริปโตเนี่ย ระหว่างควบสองตลาดนะ โดยเฉพาะดัชนีของดอลลาร์ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ ก็ขึ้นลงตลอดเลยนะครับ มีความผันผวนค่อนข้างมากนะครับ ดังนั้นคริปโตก็อยู่ในช่วงนั้นคือเหมือนกับว่า กำลังวัดนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะจริงๆนะครับในศึกครั้งนี้นั่นเอง เอาแหละข้อมูลมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักมาที่เพจได้เลย เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ไปให้ และก็ย้ำนะครับ เรามีกลุ่ม LUNA ด้วย ทักมาที่เพจได้เลย เรามีเราสนับสนุนนะครับ ให้ทุกคนศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า LUNA Classic จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
กระดาน เอ็กซ์ ที เป็นกระดานระดับ tier สอง อยู่อันดับที่ ยี่สิบห้า เอ็กซ์ ที มีการใช้งานง่ายและมีเหรียญกาวเยอะมากเลยนะครับ รวมถึงมีเหรียญของตัวเองด้วยนะครับ การใช้งานคล้ายๆกับ Binance นะครับ คุณเคยใช้ Binance ยังไง คุณสามารถใช้ เอ็กซ์ ที ดอท คอม ได้อย่างนั้นนะครับ มีทั้ง อ่า Saving นะครับ มีทั้ง อ่า Staking ด้วยนะ เราก็มีการใช้ Staking พวกฝากยาว ฝากสั้นก็ Saving นะ มี เอ็น เอฟ ที ขายด้วยในนี้นะครับ เราก็มีฟังก์ชันอะไรที่คล้ายๆกับ Binance นะ คุณใช้ Binance ยังไงนะครับ รวมถึงใช้ เอ็กซ์ ที ได้อย่างนั้น มี support ด้วยนะครับ คุณสามารถติดต่อได้เมื่อยามมีปัญหานะครับ เข้าถึงง่ายนะครับ ฉะนั้นมีระบบการเทรดนะครับ เห็นไหมนะครับ มีทั้งกระดาน Spot Future Zone นะครับ คุณจะเทรดเหรียญตามโซนต่างๆได้ Metaverse นะครับ เกส เว็บ สามจุดศูนย์ Grayscale นะ เหรียญที่ที่สาย Grayscale เขามาลงทุนกันนะนะ แล้วก็ Fan Token นะครับ Doge นะ นะครับ Doge นี่คือคู่เทรดเหรียญมีมนะครับ โอ้ก็มีเหรียญกาวเยอะแยะมากมายเลย สามารถเข้าไปหาได้ โอ้โห ขนาดผมหมุนอย่างเงี้ย ผมยัง ยังเลื่อนหลายครั้งเลยนะครับ เหรียญ DAI นะครับ ที่เป็นสกุลของ DAI เนาะ Index นะครับ Index Market นะ ตัวนี้ก็เป็นเหรียญที่เล่นในพวกกองทุนต่างๆนะครับ มันก็จะมีการจัดการนะครับ คุณอยากจะอยากจะเทรด อยากจะอะไรอย่างเงี้ย คุณก็สามารถเล่นตรงนี้ได้ เพราะว่าเขาจะจัดการเหรียญในกลุ่มเหรียญของให้กับสำหรับคุณนะครับ ก็มีเยอะแยะมากมายนะ เหรียญกาวเหรียญอะไรพวกนี้ มีระบบเทรด มีระบบฟิวเจอร์นะครับ เยอะแยะเลยนะ มี อี ที เอฟ ด้วย มี Margin มี Index นะครับ รวมถึงระบบจัดการกระเป๋าต่างๆนะครับ ก็มีการจัดการกระเป๋าเยอะ Wallet Spot Fiat Margin Future Order อย่างอื่นนะนะครับ ก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับ กระดาน เอ็กซ์ ที ใช้ง่ายนะครับ แล้วก็คุณเคยใช้ Binance มายังไง เอ็กซ์ ที อย่างนั้นก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ แล้วก็มีระบบที่ดีนะครับ ก็กระดานอันนี้อยู่อันดับที่ ยี่สิบห้า นะครับ ก็มีฟังก์ชันอะไรมากมายนะครับ แต่ส่วนใหญ่ทางแอดนะครับ ทางช่อง Coin New Moon ของเราก็จะใช้ในการซื้อเหรียญกาวนั่นเองนะครับ หรือเหรียญต้นน้ำนะ ฉะนั้นข้อมูลเราฝากกระดาน เอ็กซ์ ที ดอท คอม ไว้ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามโฆษณา